วันนี้มาลักเป็ด ลักเป็ดยายจันครับ ไปลาบให้ เอาไงแม่ เอ็น กินบ่ เออ ปาดคอเอาเลือดครับ โอ้ ได้เลือดหลายขนาดครับ มื้อนี้สิมาก้อยเลือดใส่ฟองครับ อ๋อ วันนี้ลกขนเป็ดครับ ขั้นตอนลกขน โอ้ เชฟเลนครับ เอ้า ฮะ มันคือบ่ปาดเครื่องติล่ะ ไปคืนเพิ่น โอ้ เป็ดตัวหนึ่งจักโลนี่ ฮะ 4 โลบ่ โอ้ บ่ไคแน่เนาะ บ่มีขนวัวเนาะ นี่แหละขั้นตอนสำคัญครับ การเฮ็ดลาบเป็ด สิได้กินบ่ได้กินก็อยู่ในขั้นตอนนี้ล่ะ ลกขนหมดแล้วก็บ่ได้กินครับ หลังจากถอนขนแล้วครับ เอามาเผานะ เอาขนวัวมันออกนะครับ
ก็เกิดมาตัวละโลเนาะ
เป็ดก็ โอ้ ตัว 4 โลแล้วครับ บักใหญ่แล้วครับนี่ หลังจากเผาเหลืองหุยๆ นะครับ มาทำความสะอาดนะครับ ล้างดีๆ บัดนี้ ต่อไปเป็นขั้นตอนการชำแหละนะครับ แยกหนังออกก่อนเนาะ ขั้นแรก โอ้เซฟเลยหัวเข่าคือเป็นบาดนะ <laughs> แล่นคุบเป็ดบ่
ไม่รู้
ฮะ
เมาเมา
ผมไม่รู้
เอาจีซุบลง
สวัสดีเพื่อนเรื่อยเนาะเชฟ
โอ้ขาเสื้อพร้อมนะ
นะ ผมไม่รู้
เจ้ากินโชว์เลยเหรอเจ้า
น้ำเดือดนะครับอู้นะ ใส่ใบ มะกรูดข่า ไข่เตรียมไว้ครับลงเลย อู้ พอน้ำเดือดแล้วครับ เอาลงเลยครับเครื่องใน นี่ต้องมัดห้อยไว้อย่างชีเด้อเพื่อสิเวสู่ขั้นตอนซอยครับเอาลงเลยครับ กระดูก ลงต้มน้ำกันนะครับ ปิดฝาเขาหน่อย ไป โอ้นี่ทีเด็ดเลยครับ
มือสั่นเลยว่ะ มือสั่น
สั่นแหล้ว
ทาบีครับโอ้
เนี่ยไปใส่แล้วมันยังคือเตะออกอยู่
โอ้นี่สุดยอดครับปิ้งหัวทาบีครับนี่ โอ้เกือบเป็น
ไอ้นุ่มจ้าแล้วบ่
ตอนใหญ่ โอ้เสียง โอ้ฮอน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  ผม พอหลังจากคั่นบักนาวเสร็จนะครับเราก็ปั้นมาแล้วก็ปั้นบีบให้เป็น รูปแบนๆนะครับแล้วก็ เอามา ปิ้งครับปิ้งใส่เตาถ่านครับหอมๆครับ ปิ้งให้จนเนื้อมัน สุกพอดีหมดแล้วครับยัง เอาไปตำอีก เทื่อหนึ่งครับ โอ้หอมจริงๆครับ กำลังจะเอาไปล้วนเนาะนี่เนาะ
ลำดำกับลำ
ส่วนมากเขาบ่ให้เด็กน้อยกินได้ไตนี่ เด็กน้อยบ่มีแก้ว
มันปึกมันหนา
ฮะ เอาวันที่กันไอ้ขั้นตอนการลวนเนาะครับ แล้วเอาน้ำต้ม เป็ดนะครับ เอาแบบคลุกคลิกเนาะไม่ต้องน้ำไหลเนาะ
พริกจากโคกเลย
แต่ปรุงรสตามปริมาณ ตามความชอบ เบิ่งเอา
พริกบัวเพชรพริกบัวเพชร
บ่เผ็ดปานใด
ยังทอง
เอาครัวครับ
ข้าวคั่วข้าวคั่ว ข้าวคั่วนี่คือเขาเฮ็ดจังไดนี่
เอามาโขลกแล้วก็มาตำครับใหม่ๆเลยครับหอมเฮียง
ไล่ไปตั้งแต่ตกก้าเลย
ยังนี่
ที่สำคัญ
ซิมซิมซิม
ขาดบ่ได้ ถ้าปรุงรสชาติได้แล้วก็ ผู้ใดมักเลือดก็เอาเลือด ใส่เลือดมาจักหน่อย
เด็ดหอมดับคาวอยู่หน่อยครับ ลาบแดงครับอันนี้ครับลาบเลือด
เลือดยังอันนี้นะ
เลือดเป็ดครับขั้น
ขั้นใส่หยังแน่
ใส่ตะไคร้อย่างนี้
ใส่แต่ไข่มันเป็นหยังนี่
ให้เลือดมันแตก
หอมหินจักหน่อย อ๋อกูมักเลือดกับใส่เลือดเนาะ
แต่ส่วนมากคนจะมักนี่ครับเด็ดเลย
มาตักได้ครับแล้วเราบอก
หอมหินเลย ทอดครับ ใบมะกรูดทอดพริกทอดเนาะ
ทอด
อันนี้ใบบักมี่
ขนุน
ขนุน ผักกับโอ้เต็มนะไปพ่อกันอยู่หมดเลยครับ
กับบักแข้งเนี่ยบักไอ้เครือคืน
กินข้าวนำกันเลยครับวันนี้ครับ สวัสดีครับยังเป็นทางการนะครับผม มื้อนี้ก็ได้มาพ่อกันอีกแล้วครับผม ได้กลับมาบ้านเนาะเมนูพิเศษครับลาบเป็ดครับผม มาเที่ยวบ้านเนาะบ้านเขาสีเขาแล้วเบิ่งบรรยากาศแถวบ้านผมเบิ่งได้ไอ้บ้านพุทธสร้างครับ อำเภอนาคูจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับผู้ใดว่างก็มาเที่ยวมาหามายามกันได้เลยครับ มื้อนี้มาเห็ดลาบเป็ดครับผม กินลาบเป็ดสูตรโบราณครับ สูตรตั้งแต่ผู้เฒ่าไว้พุ่นละ มาเลยชิมกันนี่กันเลยอันแรกเลยนี่ ลาบเลือดครับลาบเป็ดให้เลือก มากินน้ำกันเลย นี่ลาบเป็ดสูตรโบราณครับ ผู้ใดอยากได้สูตรได้บ่แพงครับสูตรบ่แพงแจกฟรีครับ ครับเครื่องพร้อม
เครื่องหุ่น
ได้แล้วบ่โอ้ย
ตอนนั้นแหละ ลาบเป็ด
ครับ
ผู้ใดแล้วแต่ผู้มัก
นี่คือที่เด็ดเลยครับลาบเป็ดใส่เลือด มีสรรพคุณ ใส่เลือดนี่มีสรรพคุณอะไรเป็นยาเย็นเนาะ ผู้เฒ่ากินนี่โอ้กำลังดีขนาดนี้ครับ เขาลุกต้องเศร้าแต่เศร้าเลยแหละผู้เฒ่ากินกันได้ อยากไปโรงเรียนแล้วครับ